โคตรเจ็บเลยเว้ย
เอาแล้วครับตอนนี้เราก็กำลังจะไป เขาค้อกันนะ เราก็อยู่ที่ ภูทับเบิกนะเพื่อนๆเขาไปกันหมดแล้วเมื่อกี้กูตั้งค่ากล้องอยู่เอากล้องให้พี่เบลยืมไงเมื่อกี้แล้วจะไปตั้งแบบหกสิบ frame rate ช่องผมไม่ชอบใช้หกสิบ frame rate นะชอบชอบใช้สามสิบ หกสิบเพราะว่ามันเวียนหัว ใครเห็นด้วยกดบวกหนึ่งนะครับใครไม่เห็นด้วยอยากให้ใช้หกสิบกดบวกสอง ถึงว่าพวกมึงจะกดบวกสอง กูก็ยังจะถ่ายสามสิบ frame rate อยู่ดี แล้ววันนี้โอ้ นั่นมันเบอร์ซิสสามร้อยหายากก็ได้ ไม่เห็นคนขี่เลย คันข้างหน้าเนี่ยเจ้าถิ่นนะพวกรถมอเตอร์ไซค์ป้ายเพชรบูรณ์เนี่ยอย่าไปหาดันเนี่ย เจ้าถิ่นนะเราตามเจ้าถิ่นไปเนี่ยเจ้าถิ่นเขาน่าจะพาเราไป สู่ถนนได้อย่างเต็มภาคภูมิเนี่ยทำไมทำไมกระจกเขาทำอย่างนั้นวะเห็นกระจกวะ <laughs> ทำไมกระจกใส่อย่างนั้นนะ อะไรวะเนี่ยเพชรบูรณ์สไตล์ ใส่กระจกปีนนะ เอาแซงเอาเจ้าถิ่นแซงกูแซงตาม แซงตามเจ้าถิ่นครับ เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด โอ้มันมันฝนจะตกเลย รถลาวนะปราโด โตโยต้าแลนด์ครูเซอร์ปราโดกำแพงนคร ก็อยู่ ตรงเวียงจันทร์นะครับติดติดกับหนองคาย แต่ที่จริงอยู่ที่ภูทับเบิกนี่มันมีรถที่มาไกลกว่านี้อย่างอย่างรถพี่เบลข้างหน้าก็ จากสงขลา โอ้เชียงใหม่ก็ไกลนะ เชียงใหม่เขาก็มีภูเขาภูเขาอยู่แล้วนะเขามาเที่ยวทำไมนะ <laughs> สงสัยจริงๆเลย ภูเขาก็เยอะอยู่แล้วนะเชียงใหม่ใครอยู่เชียงใหม่ก็ช่วยกันตอบคำถามหน่อยโอ้รถอะไรวะเนี่ย เทเซอร์โอ้ ซี อาร์ เอฟ เทเซอร์หรือเทเนเล่วะ ผมชอบสับสนระหว่างเทเซอร์กับเทเนเล่มันจะมีแบบ ล้อแม็กกับล้อโลใช่ไหมโอ้ตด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 อย่างหนักตดอย่างหนักเฮ้ยเหี้ยรถญี่ปุ่นมึงดำน้ำมาไงวะ โอ้โอ้กระแทกอย่างหนักหน่วง กระแทกอย่างหนักหน่วงเออแต่ เออเออเออเอาเอา เอา กระแทกอย่างหนักหน่วงอีกแล้ว <laughs> ยางเล็กๆเนี่ยเวลาขี่กระแทกเนี่ยมัน มันสะท้านไปถึงทรวงอกเลยจริงๆนะ โอเคเรามาถึง ทางลงภูทับเบิกแล้วโอ้มีหมวกทองแล้ว เปิดกล้องกัน ไปกันเลยจ้า เปิดยังวะ ต้องตั้งเป็นโหมดสามร้อยหกสิบนะกล้องเฮียนี่ต้อง มันชอบไม่เป็นโหมดสามร้อยหกสิบให้ผมโอเคเป็นละ ไป let's go พักนี้เหยียบชิปๆไม่ค่อยติดนะ <laughs> เช่นเคยครับชิปๆมีขายช่างเป็ก ทักแชทเพจ OIL CP มาได้เลยเฮ้ยเขาไปไหนกันแล้ว เขาไปไกลกันแล้วเนี่ย เออเขาไปกันหมดเลยนะ <laughs> นู่นน่ะ ชะลออะไร ไปเลยแซงเลยชิวๆ อ่ะโอเคว่างแซง คือผมก็มีทักษะจากการขับวิบากมาแล้วนะไอ้ทางอย่างนี้คือ เลยเฉยๆอ่ะโอ้เขาไปกันนู่นแล้วไปไกลแล้ว แต่ขับอยู่ท้ายๆก็ก็ดีนะก็ ตากล้องก็จะได้เห็นไงเขาก็จะถ่ายรถเราก่อน โดยที่แบบไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังเรานะครับ ตากล้องไปไหนหมดละ ขอแอกหน่อยโอ้ดูความสวยงามของภูทับเบิกนี่ครับ มาทีไรก็ยังสวยเหมือนเดิม มันจะเปิดไฟฉุกเฉินกันทำไมนะ เอ้ยนี่ไงนะมันป้ายตากล้องนี่แต่ตากล้องเขาหายไปไหนวะ ไม่เห็นตากล้องเลยนะ เอ็ม อาร์ ทู เห็นแต่ป้ายไม่เห็นคน เอส อาร์ สี่ร้อย เหมือนยางแบนเลย ยางแบนปะวะ มองไม่ออก โหเสียงตด อลังการมาก เดี๋ยวเราขี่ช้าๆกันดีกว่านะครับ โอ้โหตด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  เออว่ะมันยางเหมือนยางเลื้อยอ่ะ ไอ้เหี้ยจอดดูดีกว่า เหมือนยางผมเลื้อยเลยนะครับจอดตรงใช้ทางเบี่ยงนี่แหละ เออว่ะอะไรวะ ยางแบนโอ้ยเหี้ยรถไหลไอ้สัตว์ ก็ไม่ได้แบนนี่ว่ะ แต่ทำไมมันเลื้อยวะหรือถนนมันลื่นเพราะอากาศเย็น ไปไปต่อไม่มีอะไร ว่าเขาน่าจะลงไปไหนตอนไหนแล้วแหละ เราอยู่ข้างบนนี่เลย เอ้ยตากล้องมันไปไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงตากล้อง เราต้องแซงรถไปบ้านนี่ไปก่อนนะ ตากล้องเขาถึงจะถ่ายเรา เรา <laughs> ก็ตดกดดันเนี่ยตดแป๊บแป๊บแป๊บกดดัน เอาแซงหน่อย ขอแซงหน่อยขอแซงหน่อยนะ สับเกียร์ว่าวด้วยพี่ โอ้วิวอย่างสวยอ่ะ ตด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  ปอแปะปอแปะเฮ้ยทำอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมมัน ไปนอนอยู่ข้างในนั้น เฮ้ยแล้วมัน Exciter นี่นะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย yo bro โอ้ โอ้น้ำมันเกิดอะไรขึ้น โอ้ bro
โคตรเจ็บเลย โอ้ยล้มอีกแล้วครับปีนี้
เจ็บตรงไหนไหมพี่
ล้มอีกแล้ววะเนี่ย
โอ้ อ่ะขึ้นได้ไหม
ทำไมต้องมาล้มบ่อยทุกปีเลยวะ ไอ้เหี้ยกูต้องล้มรถทุกปีเลยเหรอวะ
ไหวไหมพี่ไหวไหม
ฮะ
ไหวไหมพี่
มันเจ็บเลยตอนนี้มันเจ็บ
กระดิกกระดิกนิ้วได้ไหมครับ จับตรงไหนไหม
ไปได้ไหมได้ไหม
ว้า โอ้
ไม่ถ่ายคลิปด้วยตอนล้ม
จะถ่ายถ่ายไว้ตลอดไหมครับ
ไม่ถ่ายวะลืมถ่ายเออ
ไม่ได้ถ่าย โอ้นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เอาเฮ้ยเฮ้ยถ่ายไว้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ อ๋อ
โอ้รองเท้าผ้าใบก็ไม่ได้ใส่
เออ บอกไอ้เทปตัวไอ้เทปหมดนะ ไอ้เทปมันมันลงไปตอนที่มันมันผ่านที่ไปแล้วตอนล้มอ่ะ
ครับ
ไม่แน่ใจนะ อะไรวะมาทุกปีไม่เคยล้ม
เป็กเห็นตอนล้มอยู่ใช่ไหม อ๋อ มาดูความเสียหาย ขาเกียร์งอ กับแฟริ่งเป็นรอย นิดหน่อยครับนิดหน่อยแต่คนเลยดิมันเป็นยังไงพี่มันลื่นเหรอ
โค้งโค้ง
อ๋อหลุดโค้ง
มามาแล้วแต่ว่าพอตรงนั้นเบรกไม่ทัน
อ๋อ
พยายามจะเข้าออกขวาแล้วมันออกไม่ทัน
ครับ แต่แต่เราจอดอยู่ในจุดอันตรายเหมือนกันนะ
มียาอยู่นะอยู่ห้องเอาไหมหรือว่าจะไปไหน
ต้องลงต้องลงได้
หรือไปซื้อข้างล่าง
อ้อยหมวกพี่เป็นรอยไหม
เป็นอยู่ครับตรงนี้นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไร
กูต้องล้มรถทุกปีเลยวะกูกะว่าจะไม่ล้มรถแล้วนะปีนี้ น่าจะไม่ไปได้เลย
ครับหลุดโค้งนิดหน่อยครับผม ควรย้ายย้ายที่จอดได้ไหมครับเหมือนตรงนี้อันตรายใช่ไหมครับ ครับขยับไปอยู่ตรงนู้นนะ ครับ เอาตรงนี้บ่อย ครับผม
รถแหกโค้งบ่อยรถมอเตอร์ไซค์
ครับเอ่อตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัย ซ้อนไหมซ้อนผมไหมเดี๋ยวผมขึ้นมาเอารถให้ ซ้อนผมไหมหรือพี่จะขับลงไป นี่ไปอยู่กันตรงนั้นน่ะ
กำลัง งงอยู่
ไปจอดตรงนั้นก่อน ขับไหวไหม
เดี๋ยวมันมึนๆอยู่
มาซ้อนผมไปก่อนก็ได้เดี๋ยวขึ้นมาเอา เดี๋ยวค่อยขึ้นมาเอา
แม่งเป็นรอยเยอะวะ
ไปพี่อย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งมึน เดี๋ยวมันอันตรายเดี๋ยวมันจะซ้ำรอย ค่อยดัดค่อยดัด ไต่แล้ว พี่เบล เค เอส อาร์ ไปไปต่อ แตกแล้วครับพี่เบลแตก แตกหนึ่งตอนออกมาผมมาทวงแล้วว่าทำไมพี่เบลไม่ใส่รองเท้าผ้าใบเป็นไงล่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเลยบาทเนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้คุยกับ พี่ พี่ที่เขาดูแลแถวๆนี้นะครับเป็นกู้ภัยเขาบอกว่าตรงนี้บ่อยครั้งแล้ว ก็น่าจะบ่อยแล้วแม่งราวกั้นแม่งบุบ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 เบี้ยวเลยเนี่ยมีน้ำมันด้วยเห็นไหมน้ำมันน้ำมันน้ำมันหล่นข้างล่าง ลื่นใช้ได้เลยเนี่ย ก็อันตรายครับขี่แรงไม่ได้ยางกูยิ่งแม่งยิ่งเส้นเล็กๆ <laughs> เป็กลื่นนะเป็กลื่นโอ้โหดูความใหญ่โต อลังการ แซงเลยเหรอเฮ้ยนี่พี่เพิ่งเป็นล้มมานะเอาจริงเนี่ย <laughs> นี่ขี่ยังโหดเลย ก็โหดโพด โอ้ตูดปัดตูดปัด ใช้ได้เลยอ่ะตูดปัด ตูดปัดว่ะ โอ้ร้อนว่ะข้างล่าง รถเสียอาการง่ายมากเลยยางเล็กๆเนี่ย เชียนเกียร์ที่ก็ตูดปัด อีหยังหวะ โป๊ะเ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 ป๊ะ ผมถือว่าพี่เบลขี่เร็วนะ หรือรถก็ยางยางใหญ่วะ ก็เลยแบบ ซัดเร็วได้ แต่ชอบเสียงรถผมตดจังเลยโปปาโปปาโปปา <laughs> ชอบเสียงตดอ่ะเฮ้ยสนุกดี โอ้อาสิบหาตรงไหม มีหลุมบ่อหลายแท่นอ หลุมจ่อจ่อมาหลายหลุม มีหลุมน้อยมีหลุมใหญ่หลุมต่อไปก็ตกแต่หลุมเอาไปอย่างนั้นเลย เฮ้ยนี่พี่เพิ่งอุบัติเหตุจริงไม่ได้ยังกล้าขี่อะไรขนาดนั้น โอ้ยังเป็กหลุดโค้งเออไปกันดีกว่าเลย ไอ้พวกยางใหญ่เอ้ยเรามันก็แค่รถยางเล็กเป็น ชนกุ้มหน่อยในสังคมเอาจริงๆแล้วยางผมแบบเกือบเท่าทรงเชงนะ ยางที่บอกจอกใส่นะ แบบจะทำทรงซิ่งไงทำทรงซิ่งใส่ยางเล็กๆเขาบอกว่าอย่าห้าวนะพี่คนนี้ผมจะเชื่อพี่เขา โอ้เขาแซงไปตรงนู้นนะ พี่เบลแกขับแกเหมือนแกไม่ได้ล้มเลย รีบขี่ไปไหนวะเนี่ย เอาไปบ้าง อ่ะเบรกเบรกเบรก ไงนี่ตากล้องเหรอเอาไม่น่าใช่ ตดดังว่ะรถกูชอบอ่ะ <laughs> คลิปขับมันเลย สนใจติดต่อได้ครับสนใจติดต่อได้ เอาแซงแล้วกัน หมอนะครับ เขาโบกมือให้ไปนะโอ้ขอบคุณมากเมื่อกี้ผมยกนิ้วให้ด้วย นิ้วโป้งนะไม่ใช่นิ้วกลาง ตอนนี้เราจะพาคนใต้ไปอนามัยกันนะครับ คุยคุยกับกล้องคุยกับกล้อง ครั้งที่แล้วที่มาเนี่ยก็พาไปอนามัย ครั้งนี้ก็พาไปอนามัยมันต้องเลี้ยวไหม
ตรง
ตรงอย่างเดียว
ตามตาม
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยมันมั่วเปล่า
ฮะ
มันมั่วหรือเปล่าไม่มีอะไรเลย
นี่ไม่มั่ว
อันนี้ก็เป็นเป็นป้ายป้ายพี่เบลนะครับ ป้ายพี่เบล เฮ้ยไอ้เหี้ยแว่นปิว แว่นปิวแว่นปิว เห็นแว่นไหม แว่นพี่ปิว แว่นปิว
เอา
ไปเก็บให้หน่อยเห็นไหม เห็นไหมแว่นพี่ปิว เอา
เอาเอาใส่แว่นด้วยเหรอ
ใช่มันห้อยอยู่เสื้อ เห็นเหรอวะ
ตอนไหนวะแล้วทำไมเพื่อนใครใครสอนให้เสียบอย่างนั้นเวลาขับรถ
เอานึกว่ามันจะไม่ปลิวไง
ปลิวดิไม่ได้
โอ้ซื้อมาตั้งสามพันกว่าบาท เห็นไหมน้องรัก มันเป็นรอยไหมเนี่ย
ยังดีไม่เป็นอะไรเลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแว่นออฟตัสไอ้สัตว์
เจ็บเลย
แว่นออฟตัสไม่เป็นไรเลย
ใช่มันปิวไปเลยอ่ะ
นั่นแหละเป็นรอยอยู่นะ
ไหนไม่เป็น
ผมมันมันถูกข้างหนึ่ง
นี่นี่นี่
อ๋อมันเป็นแค่นี้เฉย
อันนี้ไปเดี๋ยวจะตายแล้วตอนเนี้ย
โอเคงั้นเอาใส่ไว้ที่เดิม
จะตายแล้วจะตายแล้วตอน
งั้นเดี๋ยวผมเอาเสียบไว้ที่เดิมนะ
แล้วแต่เลย
ใส่เหอะ
มาผู้สาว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 ไปข้างหน้าอีกเหรอ
เจ็บ
เลี้ยวขวาใช่ไหม
ตรงบอกว่าเสียก็ตรง
ตรงเหรอ อยู่ซ้ายมือ
อ่า
ไหนอ่ะ
อ่า
ไม่มีเลยอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่
ไม่มีคนเหรอพี่
ที่เหมือนอนามัยล้างเลยพี่นี่เพื่อนๆอาจจะเห็นอย่างนี้นี่ผมไม่ได้เอา footage คลิปเก่ามาฉายใหม่นะครับ นี่เป็นคลิปปัจจุบันนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเป็น footage เดียวกันกับคลิปของปีที่แล้ว
สองปี
ไม่ใช่นะครับ โอ้โหบรรยากาศวิวคุ้นๆ วิวที่คุ้นเคย
เอาไม่งั้นเห็นส่องไฟเหรอ
โอ้นี่มีเมียมข้างโรงพยาบาลเลยคือมาที่นี่เขาไม่รักษาให้ครับเขาเอามึงไปเผาเลยนะครับ ไอ้นี่ไงไอ้แกไอ้หมาขี้เรื้อน พอจะรู้ไหมว่าคนที่นี่เขาไปไหนกันหมด อืมพอรู้ไหม พอรู้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวกูเนี่ย พอจะรู้ไหมว่าเขาไปไหนกันหมด ไม่คุยกับฉันเลยเลย นี่เหมาะกับพี่เบลเลยวิวแชร์วางเครื่องหกเก้าศูนย์
มานั่งดูแชร์พี่
พี่เบลลองนั่งดูก่อนไหม test ก่อนพี่เบล test นั่งนั่งดูนั่งดู เอาใส่ขาแก นั่งดูก่อน
ไม่น่าจะดีไม่เอาไม่ได้ไม่ได้เป็นรางเวลาไม่ได้
เออนี่ นี่ วิวแชร์วางเครื่อง เค ที เอ็ม หกเก้าศูนย์ วันนี้นะครับเขาจะแยกอะไร Exciter แล้วมาขับวิวแชร์นะครับ
ครับมีใครอยู่ไหมครับผมจะตายแล้ว
ยังไม่ตายออกมาห่างหัวใจอยู่
ฮะ
นี่ไงใครเนี่ยอุ้ยน่ารักเลยพี่
เฮ้ย
ดูดิ โคตรน่ารักอ่ะ แต่เขาไม่อยู่
น่ารักแม่งยังกวนตีนนะไปไปที่
กวนตีนยังไง
มันจะให้พี่นั่งวีลแชร์
ก็ใช่สิก็พี่ขี่ไม่ได้ไงก็ต้องนั่งวีลแชร์
บอก บ้า เป็นลางไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลงตรงขามอนามัยอ่ะ
ใช่แล้วก็ยกเครื่องหกเก้าศูนย์นี่ใส่วีลแชร์
ไม่คือรถรถปุ๊บแล้วพี่รีบไปปิดกุญแจรถก่อนพอปิดกุญแจรถปุ๊บพี่ก็แล้วก็
วิ่งไปหารถก่อน
ไม่ไม่ไม่วิ่งแบบรถ ตอนแรกก็คำตัวแบบไม่ตัวแบบกูพังแน่ก็จับตัวออกปกติอยู่ ห่วงของเป็นคนที่ห่วงของเรียก
จนไม่เห็นกับตา
ตาใจมันเจ็บ
เออร้องก็ไม่ถูก
เออ จนมาเห็นกับตา
เอาพี่พี่ร้องในความคิดพี่ดิว่ามันร้องว่ายังไง
จนมาเห็นกับตา ในใจมันเจ็บอะไรไม่รู้